แต่งงานกันนะ
เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเพื่อนคนแรกในกลุ่ม บอกเลยว่างานนี้มีน้ำตา ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือพาเพื่อนไปโรงแรมที่แฟนเพื่อนจะขอเซอร์ไพรส์แผนการของเราก็คือจะหลอกเพื่อนว่ามีงานรีวิวด่วน ไป staycation ลูกค้าอยากให้มี feel พักผ่อนกับเพื่อน วันนั้นก็จะมีเพื่อนอีกทีมหนึ่งที่ไป standby จัดรอที่โรงแรม ส่วนทางเรากลัวไม่เนียนก็แบกของมาจริงให้ดูเหมือนจะมานอนค้างจริงๆ เพื่อเพื่อนเราทำได้แบกขึ้นบันไดกันไปสี่ชั้น นี่ก็คือหน้าเพื่อนไม่รู้ว่าเพื่อนจะสงสัยไหมพอถึงหน้าห้องก็คือโล่งมากเอากุญแจมาแล้วแต่ว่าหาไม่เจอคือสติไม่มีหลงลืมไปหมดแล้วนี่ค่ะสีหน้าของคนที่แบบรู้แผนการเรากำลังจะเปิดเข้าไป
และแล้วก็ถึงเวลาเปิดเข้าไป
ตอนแรกก็แบบเฮ้ยอยู่ไหนเพราะว่าทุกคนซ่อนอยู่
นี่ทางตัน อ้าวแป๊บนึงแป๊บนึงทางนี้ปะ
เปิดม่านไปคือ mission complete คือสวยมากเห็นวิววัดอรุณเปิดไฟตอนกลางคืน
ดังๆหน่อยค่ะพี่พี
แต่งงานกันนะ ทุกคนช่วยกันเป็นอย่างดี เพื่อนเธอทุกคน
หันหน้ามาทีเอ้าเพื่อนร้องไห้ คนนี้คือร้องหนักยิ่งกว่าเจ้าสาว แล้วแฟนเพื่อนก็จัดดอกไม้ไว้รอบห้อง ในห้องก็มีกลิ่นกุหลาบหอมๆแล้วก็จะมีรูปที่แฟนเพื่อนทำไว้เดียวทั้งข้อความแล้วก็วันที่คือมันน่ารักมากอะแล้วก็ยินดีกับเพื่อนด้วยนะคะว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ และสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ได้เจอความรักที่ดีเช่นกันนะ
โชว์แหวนด้วยค่ะ เออ